พี่น้องจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า วันนี้ตื่นแต่เช้า มาทำกาแฟกินกันเนาะพี่น้อง มากินกาแฟ ตาแดงๆอยู่เลย เดี๋ยวทำกาแฟก่อน ก็ประเทศไทยเป็นตอนนั้นละกี่โมงพี่น้อง ตอนเที่ยงยัง กินข้าวเที่ยงกันหรือยัง ที่เดินทางไปไหนก็เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฉันก็ตื่นตอนเช้านี่มากินกาแฟ มันห่างกัน7 ชั่วโมงจ้ะ ถ้าทุกคนที่เดินทางหรือว่าจะไปไหนมาไหนก็ขับรถขับราปลอดภัยเด้อพี่น้องจ้ะ ก็ฝากถึงพ่อกับแม่ได้อย่าทำงานหนักมากนักจ้ะ ลูกก็กำลังทำคลิปอยู่ เพื่อจะได้ช่วยครอบครัวอีกทางหนึ่งจ้ะ พยายามหาสาระมา รู้ไหมว่าพ่อกับแม่น่ะเป็นนี่หัวใจของฉันเลยนะ เป็นหัวใจของฉันเลย ขี้อายทำคลิปไม่เป็นหรือว่าถ่ายวิดีโอก็อาย แต่จีไม่อายแล้วตอนนี้จีทำให้มันหนามันหนาขึ้นน่ะจีไม่อายแล้ว จีทำเพื่อพ่อเพื่อแม่ รักพ่อรักแม่เด้อรักพี่รักน้องจ้ะ แล้วก็จะทำให้